ทุกคนคะ fitting ชุดค่ะ ข้างหน้าสวยงามข้างหลังปิดไม่ได้ค่ะติดปีก
หันหลังให้ดูหน่อย
หมุนหลังค่ะ
อ่าแต่ทุกคนจะไม่เห็นหรอกเพราะเรามีสบาย
เซ็กซี่
จริงๆหญิงสมัยก่อนเขาก็อย่างนี้แหละ ติดไม่ได้แล้วก็สบายปิดเอา อาจารย์แต่งให้เลยนะคะ
ต้องเชื่อเชื่อไหม
อาจารย์โปรโมทได้นะคะ ใครอยากติดต่อติดต่อได้ที่ไหนคะอาจารย์
ที่มหาวิทยาลัย
ชุดไทยสวยๆ
ราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับ
นี่อาจารย์มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา มาอยุธยาก็ต้องแต่งจากคนอยุธยานะ
เชือกอยู่นี่ไง
เล็กค่ะอาจารย์
แต่งแบบถูกต้อง
ครูวางอยู่อ่ะวันนี้
พอได้ไหม เนี่ย <laughs>
เมื่อกี้ครูวาง
ทักให้ขาดความมั่นใจ
หนูก็ยิ่งจับยากอยู่ หนูว่า คอพี่กิ๊ฟใหญ่มากหนูติดไม่ถึง
ใช่ นี่น้องก็ยังติดได้เลยเนี่ย
ตัวเล็ก หนู
อุ้ยชุดเหมือนอเจ้าเลยอ่ะ
เหมือนว่า
ใช่ค่ะ
เหมือนเลยค่ะ
นี่ตามแบบฉบับเลยนะ
อาจารย์เราเขาถ่ายหนังอาจารย์ไปช่วยเขาไหมเนี่ย
ไม่ครับ
อันนั้นเป็นอีกฝ่ายหนึ่งชื่อพี่มดเกต
แล้วเขาเป๊ะไหมคะหมายถึงว่าใส่ตรงตามที่แบบ
ตรงเลยครับใช่
โบราณเลยไหม
ตรงครับแต่ว่าผ้าไม่
ผ้าจะเป็นแบบยุค
ผ้า
ใช้ผ้า
ใหม่หน่อย
ราคาถูกหน่อย
ตัวอื่น อ้าว แต่ของเราจะแพงใช่ไหมคะ
อันนี้แพงเลยครับ
อุ้ย ต้องระวังนะเมื่อกี้แอบได้ยินว่ามีคนลงช้างแล้วผ้าขาด
หมื่นได้
เราเราไม่มีขี่ช้างใช่ไหม
ใช่ผืนละห้าพัน
เอาเข็มกลัดให้ครูเจน
ทุกคนผ้าผืนละห้าพัน นี่ใส่ไปแล้วสามผืนหมื่นห้า ถ้าขาดนะคะ
ไม่ผ้านุ่งเหรอครับคุณแพร
ผ้าเนี้
อ๋อ
ผ้าผ้า
ยเต็มเลย
ผ้านุ่ง
เนี้ยค่ะ
อ๋อโอเคโอเค ต้องระวังนะคะ
สวยไหมคะ
ผ้านุ่งแพงแพงสุดอ่ะมีแบบชิ้นแสน
สวย อันนี้แสดงถึงฐานะ มีมีอันจะกินอย่างเราก็ต้องอย่างนี้แหละ
นี่มีอันนี้อีก
ยังไม่หมดอีกนะคะ ยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวมี
อาจารย์แฟนโทรมา อุ้ยเซลอาจารย์
ใช่สวย
มาอยุธยาบ่อยมากเลยค่ะ คิดอยากจะใส่ชุดไทยไปถ่ายรูปแต่ว่าคนเยอะ ก็เลยไม่เคยกล้าเลยสักที นี่ครั้งแรกนะคะทุกคน แต่จริงๆถ้ามาก็แนะนำนะว่าควรจะแต่ง ถ้าจะใส่ชุดเที่ยวแล้วแบบไปถ่ายก็จะไม่
ก็ไม่
ไม่ได้ feel อ่ะ ต้องแต่ง ถ้าใครที่ไม่มีช่างมานะติดต่อทีมนี้ได้เลยค่ะ ชุดพร้อมแต่งหน้าทำผมครบ ติดต่อมาที่หลังไมค์หาพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ให้เบอร์ไปเนี่ย นี่ไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะ นี่ไม่ได้เลยแต่บอกจริงๆว่า เราจะได้แต่งแบบถูกต้อง อืม ใส่ต่างหูเข้าแล้ว
ไม่ตุ้ม
มันล็อก ถ้าล็อกได้อยู่
ทำไมไม่กล้าใส่อ่ะกลัวเจ็บ
เก่ง
ตัวเจ็บ
ใช่
น้องเกรงมากเลยค่ะทุกคน คอนแทคก็ไม่กล้าใส่ให้
ใช่ขนาดหนูไปแต่งนางงามมาหลายคนแล้วแต่ ทำไมแบบพี่กิฟต์ คือตัวเล็กจังตัวจริง
จริงเหรอเฮ้ย พี่เตี้ยไงคนอื่นเขาจะสูงกว่านี้เยอะ
จริงเหรอ
ใช่พี่หน่องก็ร้อยแปดสิบนะพี่ร้อยเจ็ดสามเอง
อ้าว
อันนี้ใส่ไม่ได้
เข้าไม่ได้ค่ะอาจารย์
ตึกปิดแล้วค่ะ
แล้วพี่จะขึ้นไปได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ต้องรอพวกเราไป
ต้องรอค่ะ เอาไงดีคะพี่
อืม
คุณตู่ก็ไปกับพี่เขาเลยก็ได้นะ
หรือจะไปกับไปวัดกับพวกหนูเลย
ใช่แล้วก็รอกลับพร้อมกัน ไปกัน
อ่ะโอเค
คนคะ
พี่ตู่อยู่กับพี่เนี่ยแหละ
นี่ขนาดแค่วิวห้องแต่งหน้านะคะ ยังไม่ได้ไปสถานที่จริง ยังกินค่ะ
ครับผม พี่คะขอรบกวนยกยืนยืนขึ้นก่อน
ยืน
ยืนขึ้นก่อนเพราะเวลานั่งอะต้องรวบขาลง
ทุกคนคะ
พี่กิ๊ก
เล่นกีฬาง่ายกว่าค่ะทุกคน
พี่กิ๊กนั่งเลยค่ะนั่งรวบหน้ารวบหน้ารวบหลังขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลงอย่างนี้แล้วก็พับเพียบ รวบหน้า
ไปดิเนาะ
รวบหน้าอย่างนี้รวบหน้าอย่างนี้ลง
รวบหน้ารวบหลัง
แต่แป๊บนึงนะ
นั่งรวบหน้า
รวบหน้ารวบหลังนั่นแหละอย่างนั้นแหละค่ะแม่
รวบหลัง แล้วก็ค่อยๆลง ต้องเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนถึงแต่งงานแล้วก็ต้องเป็นผู้หญิงนะคะ โอเค อุ้ยน้องทำไมน้องรู้ว่า
เดี๋ยวถ่ายรูปประจำ
ทุกคนคะ ใส่ชุดไทยใครก็ใส่ได้แต่วิธีนั่งวิธียืนวิธีเดินวิธีใส่ เขาต้องมีแบบสูตรของเขานะ
เวลานั่งอะนั่งหลังตรงนะคะ ตรง
ทีมงานเลือกคนถูกแล้ว ถ้าถ้ามาดีกะโหลกอย่างพี่ใส่ได้ทุกคนก็ใส่ได้
เวลานั่งอย่างเงี้ยเอามือนี้วางนี้นะคะแล้วก็มือเนี้ยลงน้ำหนักที่มือนี้แล้วก็เอนไปทางนี้มองหน้าต่าง
อุ้ยสวยแม่
ค้างไว้โอเค
มองหาใครคะ
พี่นะ
นี่
ฉันรอพี่อยู่นี่นะนี่
เอาเข้าขอเก็บ
ค่ะ ตอนนี้เหมือนตอนถ่ายนางงามเลย ก่อนนี้ก็ไปถ่ายกับนางงามมาใช่ปะ โคน เป็นนักวอลเลย์ดีแล้ว แต่ว่าอย่างนี้ก็ดีนะคะรู้สึกเป็นผู้หญิงขึ้นมาเยอะเลย แม่คงดีใจว่า ลูก
อีหล่าเอ้ย
คะ
นี่นอกจากแต่งงานไม่มีอะไรที่เป็นการยืนยันว่าเป็นผู้หญิงเลยนะคะ
พี่คะ
ตอนนี้
พี่ขอแบบจับอย่างนี้ไว้เป็นท่าทางจับเทียนอยู่
ได้ค่ะ จับเทียนค่ะทุกคน
จับมือเดียวก็ได้
มือนี้เหมือนเดิม เมื่อยเอวมาก กว่าจะสวย ยืนนะ ยืนปกติได้เลยใช่ไหมพี่ ยืนนะคะ
หน่อยได้ค่ะ ขอแค่แม่บอกว่าแม่มา
ทุกคนคะ สวยมากเมื่อกี้แอบดูในกล้อง ทักอดทนอดทน ยากกว่าเล่นมาเล่นใหม่
นะครับพี่ไม้อยู่นี่ อ่ะทำตามสบายเลยเพราะตอนนี้
ทุกคนคะเขาให้ถอดต่างหูแต่มือนึงยังถือพัดอยู่ อยาก เดี๋ยวเสร็จงานต้องสัมภาษณ์คนคนที่คิดเอานักกีฬามาถ่ายชุดไทย
ได้ได้
สุดยอดมากเลยค่ะจำ เนาะใช่อยากได้ไม่รู้ว่าเล่นไหมอ่ะ ทุกคนรู้ไหมใส่ชุดไทยครั้งสุดท้ายตอนอยู่อนุบาล เพราะว่าโตมาไม่เคยจับใส่ชุดไทยเลย มีครั้งหนึ่งได้รำค่ะได้รำตอนปหก
เฮ้ย เฮ้ยพี่เจ๋งขับรถไปเอาลูกวอลเล่ทันไหม
ดีใจมากเขาจับเป็นผู้ชาย ไปโชว์มาสัก เก่งมากค่ะหลังกล้องเก่งมากค่ะพอกล้องมาปุ๊บ เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกนะคะสวยมากใครยังไม่มาต้องมานะปกติมาอยุธยาก็จะแบบนั่งริมน้ำกินกุ้งอย่างเดียวอย่างเงี้ยจริงๆแนะนำว่าต้องลองเข้ามานะคะข้างในสวยมาก อันนี้ในหนังถ้าจำไม่ผิดจะต้องตอนเป็นตอนที่นางเอกขึ้นมาทำบุญ เนี่ยเหมือนกาลเกตเลยอย่างนี้แหละกาลเกตก็ไม่เรียบร้อย เห็นไหมเพราะกาลเกตกิฟรู้จักปะ รูปสวยมาก ขิงมากยังไม่เห็นรูปเลยขิงไว้ก่อน สวยงาม สวยมากค่ะพี่พี่พี่โชว์ช่องหนูหน่อยได้ไหมเป็นแฟนอยากเห็นทุกคนดู สวยมาก สวยจนไม่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไงไงไงอ่า
พอแล้วไม่ให้ดู
โปรโมทให้เลยติดต่อได้นะคะทีมนี้ใครจะมาถ่ายรูปที่อยุธยานะใครไม่รู้จักหลังไมค์มาแต่พี่บอกอ่า
อ่ะนั่งนู่นต่อ
เดี๋ยว นั่นแหละ ตัดมองสายตาสายตามองเอียงนิดนึงหน่อย
ขอบคุณค่ะภาพสวย
รวบเข้า ได้ได้ได้ครับ
เริ่มนั่งเป็นแล้วค่ะทุกคน
นี่มือฝั่งนี้มือฝั่ง
นี่ยัง
ไม่ไม่ไม่
มีทิชชู่ไหมคะพี่ว่าเหงื่อพี่
พี่มีทิชชู่
เหงื่อคอกับหน้าผากเลย มีไหมใช่ไหมเพราะพี่รู้สึกว่าเหงื่อมันออก เป็นไงคะ ข้อดีของการเป็นนางแบบนะคะ เหงื่อออกมีคนเช็ดให้ถ้าเป็นนักกีฬาต้องเช็ดเองนะทุกคน ถ้าเป็นนางแบบมีคนเช็ดให้ถ้าเป็นนักกีฬาต้องมีคนเช็ดเองค่ะ
หนูก็จริง
น้องบอกน้องก็เก่งนี่ เอฟ ซี พี่ลาพาทัวร์นะอ่าตามรอยนะคะใครอยากมาเที่ยวอย่าลืมตามรอยพี่มา
นั่งคุยกันรักเด็กรักเด็ก
กี่ขวบแล้วลูกอายุเท่าไหร่คะ อ๋อเก้าขวบ น้องสวยมากทุกคนชื่อน้องอะไรนะคะ น้องเมย่าค่ะเฟย่าเฟย่า แปลว่า ไม่รู้ คุณแม่กับคุณแม่อ๋อน้องเฟย่านะคะ น่ารักมากอืม เก้าขวบรุ่นลูกค่ะ น้องถามกลับมาว่าพี่อายุเท่าไหร่ ว่าจะบอกน้องว่าเรียกแม่เถอะลูก <laughs>
ตัวเล็กตัวเล็ก น้องกินก็เราจะแบบเล่นสังวาน เล่นสังวาน
เล่นสังวานได้เลย
กำลังแบบกำลังจับระดับเล่น
จับจับเรียงเรียงให้ก็ได้อ่า แล้วพี่ทำอะไรอ่ะ
จับพี่ทำท่าแบบพวกเมื่อกี้ไว้
กันหนึ่งปี การะกิฟค่ะย้อนเวลามาอยุธยาค่ะ ตอนมาถือลูกวอลเลย์มาด้วย เราจะมาหัดให้ชาวกรุงศรีอยุธยาเล่นวอลเลย์ตั้งแต่เริ่มนะคะแล้วเราจะได้เอาชนะประเทศอื่นได้หมดเพราะเราซ้อมตั้งแต่สมัยกรุงศรี เดี๋ยวเตรียมไปตีรัสเซียอเมริกาบราซิลเจอกัน เขาเพิ่งซ้อมเราซ้อมนานแล้วไม่เป็นไรย้อนย้อนเวลามาซ้อมวอลเลย์บอล
ยืนแบบยืนแบบยืนแบบเท่ๆแบบแบบอย่างเงี้ย อ่าโอเค เอาท่าเมื่อกี้ค่ะ
ประเทศเหรอคะ
เท่เท่เลยเพราะว่าจะ เอาจอปิด
ทำไมทุกคนไม่
ติดยังติดยัง
มาก อารมณ์ลูกแฝด
อายุลูกแฝด
ทุกคน มันสวยมากครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมานะคะแล้วก็ต้องใส่ชุดไทยด้วยถ้าจะให้ดีอย่าถ่ายเองเอาตากล้องกับนี่นี่ให้ดูสไตลิสต์ของพี่
สไตลิสต์ค่ะเป็น costume ด้วยนะคะ
เป็นไง costume ด้วยสไตลิสต์ด้วยกล้องไฟรับรองเซตนี้เอาเลยใครจะแต่งงานก็แนะนำนะคะจริงๆพรีเวดดิ้งได้เลยนะตัวเองนะ ดีงาม
อันนี้ต้องแต่ง
แล้วก็แบบ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยงอยู่
ถ้าจะ ถ้าจะเป็นคนซับเหงื่อให้นักกีฬานะคะแนะนำว่าใส่ส้นสูงมานะจะไม่ลำบากแบบนี้นะ
ยืนอยู่ตรงนั้นหมดเลยแล้วก็แบบ
อย่างเมื่อยอ่ะ
เด็กให้เด็กก็เด็กมาอ้อมอ้อมคือ
ทำไมพี่กิ๊ฟต้องสูง
ว้าว
นี่คือเตี้ยที่สุดในทีมถ้าเจอปลื้มจิตน่าจะต้องเอาโต๊ะมาตั้งนะ
หนูเคยถ่ายกับพี่ยามีนหนูอยู่ประมาณอย่างเงี้ย
นี่ ปกติก็ต้องให้ใส่รองเท้าส้นสูงนะนี่พี่ไม่ใส่เลยนะ อยู่สูงตั้งแต่เด็กเลยเหรอ อ๋อไม่อ๋อปกติปกติ แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น รู้สึกดีใจค่ะอยู่ในทีมชาติเตี้ยที่สุดนะคะแต่ตอนนี้นะคะรู้สึกสูงมาก เอาโดนหลายคนค่ะทุกคน
กระทบแฟนเขาค่ะแม่ กระทบหมดเลยค่ะแม่
หน้าค่ะ พี่จะบังน้องนะ
ไม่จะหนูจับฝั่ง อ่ะเต้อ่ะฝั่งนี้
ใช่จะบังเด็ก
เอาขอที่จับนี้
อายุเท่าไหร่แล้วลูกอายุเท่าไหร่แล้ว โอ้ยเดี๋ยวก็สูงเดี๋ยวก็สูงลูก
พี่กิฟชอบย้ำอ่ะ
เดี๋ยวก็สูงลูกอย่างน้อยลูกก็สูงกว่าแถวนู้นนะคะ
หลังกล้องเขาเดียวกันน้อง
วันนี้ สวยๆนะลูกเดี๋ยวลูกไปโปรโมทต้องยื่นหน้าเข้ามา
เอาหน้าไหน อ่ะยิ้มค่ะ
ทรมานเนาะ
ยิ้มเลย
นะเดี๋ยวดูนะหนึ่งสองสามตั้งนะ
inner มา จบแล้ว นี่ค่ะทุกคนนี่คือเด็กๆจากอยุธยาทั้งหมดเลยนะคะอ่าทักทายแฟนคลับหน่อย นี่หน้าตาดีมากรีบจับจองตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่ น้องๆนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ของจังหวัดอยุธยานะคะยังไงก็นี่จับจำหน้าค่าตากันไว้นะทุกคนนะเออ อยากมาเที่ยวนะอยากถ่ายรูปกับน้องๆบอกได้บอกใครบอกพี่แต่พี่ถามให้ว่าน้องเขาว่างหรือเปล่าอ่า มืออาชีพมากมาแต่กี่โมงลูก น้องมาตั้งแต่เที่ยงนะคะเที่ยงพี่ยังไม่ได้แข่งเพิ่งแข่งบ่ายสองเสร็จสี่โมงแล้วน้องก็รอจนถึงตอนนี้นะน้องน่ารักมากต้องขอโทษน้องด้วยวันนี้ทีมพี่แข่งห้าเซตก็เลยช้า ใช่ใช่แต่ชนะค่ะเอาปรบมือให้หน่อย น้องๆออกไปเดี๋ยวทีมงานขอถ่ายบ้าง
ไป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 
ขอบคุณนะคะ จ้า ท่านเจ้าว่าจำหนูได้ไหมคะ จำหนูได้ไหมคะ จำได้นะ ท่านเจ้าอาวาสจำได้ อะไรนะคะ ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าดูบอยสวดมนต์ช่วยหน่อยนะคะตอนนี้เราต้องเอาทุกทางค่ะ ข้างในเข้าชมได้นะคะทุกคนขนาดพี่มาอยุธยาบ่อยมากชอบมามากแต่ว่าก็ไม่เคยมาที่นี่เลยเวลามาก็จะไปแต่ที่ที่แบบคนอื่นเขาเที่ยวกันปกติเราจะไม่ได้รู้ลึกอะค่ะจริงๆที่นี่สวยมากข้างในสวยมากค่ะอย่าลืมมากันที่นี่นะคะ ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเข้ามาได้เลยกลางวันนะคะกลางวันกลางคืนนี้เรามากรณีพิเศษแล้วก็ต้องแบบคือทำเรื่องมาแจ้งท่านเจ้าอาวาสได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าอาวาสนะคะ แต่ถ้าใครอยากมาเที่ยวกลางวันมาได้เลยนะคะ พระเจ้าตากสินนะคะท่านมาผนวดที่นี่เหรอ วัดนี้เป็นวัดที่พระเจ้าตากสินมาผนวดนะคะแล้วก็ที่นี่ก็คือเป็นบ้านของเศรษฐีสมัยก่อนซึ่งลูกสาวเนี่ยหนีตามผู้ชายไปแล้วก็รอลูกสาวรอแล้วรอเล่าเสียใจมากก็เลย ยกที่ดินแล้วก็บ้านทั้งหมดให้กับวัดเพราะว่าลูกสาวไม่กลับมาแล้ว ประวัติความเป็นมาค่ะก็เลยชื่อวัดเชิงพระ เสาเลยนะคะ เสาเป็นไม้ตะเคียนทุกต้น โพสต์ไปที่เสาเลยค่ะเสาไม้ตะเคียนทุกต้น เราไม่ได้มามือเปล่านะคะเราไม่ได้กลับมือเปล่าพูดผิด ฝากสามีค่ะรออยู่ที่โรงแรม คุณปลื้มจิตค่ะซ้อมอยู่กรุงเทพนะคะต้องให้นางนะคะของขลังเราต้องได้ทุกคนค่ะมาริกากันทองค่ะ ทีมหนูอาปาวานค่ะปิยนุชแป้นน้อยทีมหนูต้องชนะนะเพราะเพราะมีเจ้าพ่อพระเจ้าตากสินไปทุกหกค่ะหกค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะได้มาแล้วเดี๋ยวจะไปส่งถึงมือคนที่กรุงเทพกันนะคะ เรามาเราได้งานนะเราได้เราได้แข่งเราได้ถ่ายงานแล้วก็เราก็ได้ เครื่องรางของขลังไปฝากเออ เดี๋ยวรอบหน้าต้องลากปลื้มจิตมาถ่ายใส่ชุดไทยเดี๋ยวให้ปลื้มจิตใส่ชุดพี่หมื่นแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลาใส่ชุดไทยแล้วก็มาถ่ายด้วยกันติดต่อทีมทีมกล้องชุดนี้เพราะว่าถ่ายออกมาแล้วสวยมาก บอกเลยไปค่ะกลับบ้านค่ะสนุกกันแค่นี้พอพรุ่งนี้มีแข่งอีกนะคะพรุ่งนี้แข่งบ่ายสองค่ะเดี๋ยวรีบไปนอนพรุ่งนี้แข่งค่ะ จัดบอกเอายังไง บ่ายสามค่ะจำเวลาแข่งผิดเกือบไปไม่ถูกแล้วเนี่ยกี่โมงนะคะ บ่ายสามค่ะอย่าลืมเชียร์นะคะบ่ายสามไป มามาครั้งเดียวมาอยุธยานะได้ดูกีฬาได้เที่ยวถ่ายรูปวัดนี้ติดแม่น้ำน้ำไม่ท่วมเพราะมีกระสอบทรายอยู่นะคะมาเลยโอเคไป กลับบ้านเรา
เดี๋ยววันนี้จะดู
ขอบคุณค่ะ เอาไป
ไม่หนีไปสิไม่หนีไม่หนี
ลานมัสการด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะเราต้องบอกนะหลวงพ่อนมัสการ เดี๋ยวรอบหน้าหนูพาปลื้มจิตมาค่ะ เขาอยากมาเที่ยว ไปค่ะทุกคนธรณีประตูอย่าเหยียบนะคะโบราณบอกว่าจะคลอดลูกยากนะคะก้าวข้ามนะคะถ้าถุงเราแคบใช่ไหมคะก้าวเลย
แหวก
เพราะอะไรรู้ไหมคะเรามีซับใน
ไม่นึกว่าขายาว
ข้าวข้ามเสร็จนะคะจัดจีบ เดินต่อค่ะ
ไป พรุ่งนี้ขอให้ชนะนะ
ขอบคุณค่ะสาธุ
โอ้ชนะอยู่แล้วทีมนี้ไม่ต้องห่วง แต่วันนี้วันนี้ทีม
ค่ะถอดเองก็ไม่ได้นี่ต้องมีสนมค่ะ เข้าใจแล้วว่าสมัยสมัยก่อนนะผู้หญิงไทยถึงต้องมีแบบ เขาเรียกอะไรนะคนดูแลเนาะมีคนสนิทเพราะว่าอย่างนี้แหละค่ะ
ตามตุงค่ะ
ใช่
สังกุงนี่อยู่ในยุคกรุงศรีเหรอคะ
สังกุงอยู่ยุคไหนคะ ยุคกรุงศรีต้องเป็นใคร
ก็เป็นอีเย็นหรือเปล่า
พี่แมน
อ่าพี่ผินพี่แย้ม
เออพี่ปิ่นพี่พี่แมนมาจากไหนวะ
พี่แม่มาจากไหน คนละเรื่อง
<laughs> เรื่องอีเย็นนั่นแหละพี่แมน
เออใช่
อันนี้เรียกว่า
สังวา
สังวานนะคะ สังวานเราเป็นทองแท้นะคะ เขาถึงต้องตามมาเก็บนะคะ เพราะว่าไม่งั้นวิลากลับกรุงเทพแน่ ไม่ได้ขโมยแต่ลืม
อันนี้ล็อกปะวะ
ไม่ล็อกนะเห็นเขาสวมพร้อมกัน
ไม่ล็อกไม่ล็อก สักพักนึงพากันดึงติดคออยู่
ก็จะลำบากนิดนึงเพราะคนถอดตัวเล็กนะคะ หรือภาษาไทยเรียกว่าเตี้ย เราก็จะต้องย่อให้น้องนิดนึง
เราเราไม่ย้ำเราไม่ย้ำ
เข็มขัดนะคะ ฮ่า
เป็นชายแล้วหนึ่ง นี่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวพี่ปลดตรงเนี้ยพี่จะอี้กว่านี้
แต่มันไม่อึดอัดนะ เพราะว่าเขาจะใส่เข็มขัดอยู่เหนือพุงเราอะ
หันหลังไหมคะหันหลังหันหลัง
อย่าเลย ข้างหลังอย่างที่บอกค่ะ ติดไม่ถึง โอเค
สบายแล้วหนึ่ง
อุ้ยเปียกนะเนี่ย
เปียกค่ะเปียก
พุงไม่ว่าเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ดูค่ะ เบื้องหลังนะคะ เรายังมีความเป็นสปอร์ตอยู่
สปอร์ตอยู่
เปียกหมดเลย เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนชุดก่อนโอเค ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้วิลาด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอารูปนะคะที่เราถ่ายกันวันนี้ว่าเราถ่ายกันไปทำอะไร มาให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ แต่ที่บอกเลยคือ อยุธยาอยู่ใกล้ๆกรุงเทพอย่าลืมมาเที่ยวนะ นี่น้องๆนะการท่องเที่ยวและกีฬาอยุธยาเขาแบบเต็มที่กับการโปรโมทกันสถานที่ท่องเที่ยวของเรามากนะ เที่ยวในไทยครบก่อนค่อยไปต่างประเทศเชื่อพี่ ขอเองละหนึ่งบ๊ายบาย